สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์นะครับในตอนกลางนะครับไม่รู้ว่าจะนะโต้ตอบเอาคืนกันไปมานะครับอีกเท่าไหร่หรือจะอาจจะเข้าสู่นะสงครามเต็มรูปแบบนะครับระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเมื่อไหร่นะครับนะต้องดูสถานการณ์กันเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องดูนะครับว่ามหาอำนาจรัสเซียเนี่ยดูเหมือนจะเข้ามาช่วยอิหร่านหรือไม่อย่างไรนะครับ ไอพ่นรัสเซียนะครับจะสร้างหายนะในอิสราเอลหรือไม่ประกาศใหญ่ของผู้ช่วยปูตินนะครับต่อความสัมพันธ์อิหร่านท่ามกลางกลัวการโจมตีปูตินนะครับจัดวางที่จะให้พลังการโจมตีตรงครั้งต่อไปของอิหร่านต่ออิสราเอลหรือไม่การประกาศใหญ่ของรัสเซียนะครับหลายสัปดาห์หลังทำการส่งบรรดาเรือรบสู่อิหร่าน ข้อตกลงกลาโหมรัสเซียอิหร่านใหม่ได้ถูกเผยนะครับท่ามกลางความหวาดกลัวสงครามอิสราเอลบรรดาอาวุธที่อันตรายถึงชีวิตของปูตินนะครับจะสร้างความพินาศหายนะในอิสราเอลหรือไม่การประกาศใหญ่ของรัสเซียนะครับต่อบรรดาความสัมพันธ์ทางกลาโหมร่วมกับอิหร่านท่ามกลางความหวาดกลัวของอีกหนึ่งการโจมตีต่ออิสราเอล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะครับในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับได้พูดถึงข้อตกลงใหม่ระหว่างมอสโกและเตหะรานเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับได้กล่าวว่าข้อตกลงใหม่นั้นเนี่ยจะมี 1 การพุ่งความสนใจนะครับโดยเฉพาะเจาะจงไปที่สาระสำคัญต่างๆทางกลาโหมสปุตนิกนะครับรายงาน ปูตินจะให้พลังการโจมตีต่ออิสราเอลครั้งต่อไปกับอิหร่านหรือไม่นะครับกล่าวโดยเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะครับจากแหล่งข่าวสปุตนิกนะครับว่าหนึ่งเหตุปัจจัยหลักใหญ่ในการเสริมความเข้มแข็งบรรดาความสัมพันธ์รัสเซียอิหร่าน จะเป็นสนธิสัญญานั้นต่อความเป็นคู่หุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมระหว่างรัสเซียและอิหร่านซึ่งกำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับการลงนามในเร็วๆนี้ มันจะยืนยันความปรารถนาของทุกฝ่ายสำหรับความร่วมมือที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ใน ด้านของกลาโหมและก็ปฏิสัมพันธ์ในผลประโยชน์ของสันติภาพและความมั่นคงในระดับภูมิภาคและระดับโลก ก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ 23 ตุลาคมประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้จัดการประชุมร่วมกับคู่หุ้นส่วนอิหร่านของเขานะครับที่ BRICS 2024 วลาดิเมียร์ปูตินนะครับได้ประกาศการลงนามที่ใกล้เข้ามาของสนธิสัญญาที่นะการประชุมหนึ่งร่วมกับมาซุดเปเซสเคียน รัสเซียนะครับได้ขยายตัวนะครับของความพยายามต่างๆที่จะเสริมความเข้มแข็งบรรดาความสัมพันธ์ร่วมกับอิหร่านท่ามกลางการสนับสนุนที่ต่อเนื่องของสหรัฐแก่อิสราเอล รัสเซียนะครับยังได้อยู่ในการพูดคุยร่วมกับอิหร่านที่จะจัดส่งบรรดาไอพ่นซู 35 ป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือต่างๆ รายงานต่างๆนะครับที่ไม่ได้รับการยืนยันได้กล่าวว่าอิหร่านได้รับ 1 ฝูงบินของบรรดาซู 35 และ S-400 ที่ไม่ระบุจำนวน อิหร่านและรัสเซียนะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดและปูตินนะครับได้เรียกเตหะรานในไม่นานมานี้นะครับว่าเป็นหนึ่ง ลำดับความสำคัญสำหรับมอสโก รัสเซียนะครับยังได้ส่งเหล่าเรือรบสู่อิหร่านเดือนที่แล้วนะครับเพื่อการซ้อมรบร่วมกันนะทางการทหาร การประกาศของรัสเซียนั้นนะครับมาท่ามกลางบรรดาความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน อิหร่านนะครับได้สาบานการโต้ตอบเอาคืนภายหลังการโจมตีต่างๆของอิสราเอลกระทบต่อบรรดาที่ตั้งป้องกันภัยทางอากาศและเรดาร์นะครับในวันที่ 26 ตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศจีนเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าการโจมตีของอิหร่านนะรอบนี้เนี่ยต่ออิสราเอลนะครับ จะมีนะครับบรรดาเครื่องบินรบไอพ่นนะครับซู 35 ของรัสเซียหรือเปล่านะหรือว่าบรรดาขีปนาวุธร่อนนะต่อต้านเรือต่างๆนี้เป็นต้นนะครับตามข่าว เพราะว่าเหมือนกับว่า รัสเซียกับอิหร่านเนี่ยจะมีการลงนามในสนธิสัญญานะครับคล้ายๆกับเกาหลีเหนือหรือเปล่า ความร่วมมือทางกลาโหมและในด้านอื่นๆนะครับเพื่อผลประโยชน์ของสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค รวมถึงในระดับโลกด้วยก็แปลว่าอะไรครับแปลว่ารัสเซียกำลังจะใช้สนธิสัญญาเข้ามานะช่วยเหลืออิหร่านในตะวันออกกลางนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้นะครับเป็นไปได้ที่จะมีการส่งอาวุธช่วยเหลือหรือไม่อย่างไรนะครับติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ